Non, mais
Parce que nous, on essaye.
ดอกมงดอกไม้
Petit cochon.
หนูคิดว่าแมวไม่อยากแล้ว
หนูเก็บ
อันนี้มันมีเยอะมาก
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าขับรถอยู่ค่ะ เรากำลังจะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนกันนะคะ หลังจากที่ส่งเด็กๆไปโรงเรียน แม่พ่อมัดกับคุณย่าแล้วก็เพื่อนคุณย่าอีกคนเราจะไป อิตาลีกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้เราจะไปซื้อพวกพันธุ์ผักนะคะ พันธุ์ผักที่อิตาลีจะถูกกว่า เราก็เลยจะไปดูกันค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสไปส่งเด็กๆตอนเช้าไม่ต้องขึ้นบัสไป เด็กๆก็ดีใจด้วย แล้วตอนเย็นเขากลับเนี่ย ก็ให้แวะบ้านคุณป้าก่อนที่เราจะกลับมาจากอิตาลีนะคะ วันนี้แดดอุ่นมากเลยใช่ไหมคะเอมม่า
ใช่ค่ะ
อากาศตอนนี้อยู่ที่ 10 องศานะคะ เวลา 8 โมง เดี๋ยวพอสายๆหน่อย อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นแล้วเมื่อวานนี้แตะ 28 อ่ะ
Envoyé un message au
กลางแดดนะคะ กะแตะ 28 กลางแดดนี่ก็คือร้อนอ่ะ ร้อนแบบร้อนเลยอ่ะ
Non?
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Bonne journée นะคะ มาโรงเรียนทีไรตื่นเต้นทุกทีไม่เข้าใจว่าทำไมอะค่ะ ก็ลงมาถึงเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันเต็มถังก่อน เราก็จะได้วิ่งแบบฉิวทีเดียวไม่ต้องเป็นห่วงน้ำมันนะ ความจริงจะไปเติมอิตาลีมันจะถูกกว่า แต่ว่าพอมัดแบบ อ่ะเติมอยู่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ความสะดวก เอาความสะดวกความแบบว่องไวนะคะ ที่เราเห็นนั้นมันเป็นแคมป์ของทหารนะคะ เผื่อเกิดสงครามเนี่ยทหารสวิสก็จะได้มาประจำการอยู่ตรงหน้าด่าน
On a été où
เขาตรงนี้เป็นเขาเชื่อมสวิสอิตาลีนะคะ
déjà? Avec la moto.
เดี๋ยวพอเราลงเขาปุ๊บ
On faisait le...
ก็จะเป็นประเทศ อิตาลีแล้ว
Quand j'étais au... J'ai faim déjà. Toi, t'as déjeuné? Ouais, moi j'ai fait un bol ce matin. Je me suis fait un bol kiwi, pomme, framboise.
วันนี้อิตาลีอากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ครึ้มนะคะ วันก่อนนู้นที่บ้านเราครึ้มอิตาลีแดด วันนี้บ้านเราแดดแต่อิตาลีครึ้มนะคะ เราก็จะเดินเล่นในเมืองกันสักแป๊บหนึ่ง เรากินข้าวเที่ยง แล้วก็ค่อยไปซื้อพวกผักนะคะ อาจจะมีช้อปปิ้งด้วย แม่เห็นเสื้อผ้าถูกมากอะทุกคน เสื้อนี้แม่ก็เพิ่งไปซื้อมาตะกี้นะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะฝนตก อากาศตอนนี้ 15 องศา ก็เลยไปซื้อแจ็คเก็ตดีกว่า กลัวจะไม่สบายนะคะ ก็ไปซื้อแจ็คเก็ตมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ 29 ยูโร
T'as fait exprès, hein?
ถ้าเกิดว่า
T'as fait exprès d'oublier la veste, hein?
<laughs> คือคุณภาพเราจับเรารู้เลยว่าถ้าเป็นที่สวิตเนี่ยจะอยู่ราวๆ 45 ถึง 49 ฟรังก์นะคะ แต่ที่เนี่ยประมาณ 29 นี่ก็เป็นร้านแรกที่เรามาซื้อนะคะทุกคน คุณย่าบอกร้านนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อร้านที่2นะคะ แดดไม่ค่อยดีเลยอ่ะ วันนี้ภาพมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศมันครึ้มๆอะค่ะ นี่คือร้านที่2ที่เราจะมาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ ผักบางอย่างที่สวิตไม่มี แต่ที่อิตาลีเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะกว่า ต้นกระเจี๊ยบมีด้วยนะคะ ดอกไม้
Ça repousse chaque année, ça, hein, ou pas?
กลับมาถึงสวิตแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่ก็แบ่งของที่แม่ซื้อ เอาไปใส่รถแม่ แล้วก็จะค่อยกลับบ้านกันนะคะ
Magnifique.
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ทุ่มกว่าๆคืนนี้น่าจะฝนตก อากาศครึ้มเลยความจริงพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย แต่ว่าครึ้มอย่างเงี้ยก็มืดไวนะคะ ถือดีๆค่ะ
Oh, ton sac, Agnada.
แล้วมันจะแตกอะลูก มาค่ะ ตัดภาพมาที่วันรุ่งขึ้นนะคะทุกคน ตอนนี้แม่อยู่บ้านพี่วิเวียนค่ะ เอาเด็กๆมาส่งนะ คือพี่ๆ3คนเขาจะจัด กิจกรรมในบ้านอะเล่นเกมเอาเด็กๆมารวมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แม่กับพ่อมัดก็เลยขอตัวค่ะ เพราะว่า หญ้าที่บ้านก็ขึ้นแบบตัดแทบจะไม่ทันเลยค่ะ วันไหนจะตัดฝนก็ตกอีก ก็จะมีวันพรุ่งนี้ที่พอจะว่างแล้วก็อยากจะเคลียร์สวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ๆก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ถ้าพวกหนูไม่มาก็เอาเด็กๆมาส่ง พี่ๆเขาอยากให้แบบเด็กๆมารวมกันอะมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย การมีบ้านการมีสวนก็อย่างเงี้ยทุกคนมันต้องหาเวลาแบบมาจัดสวนทำสวนให้สะอาดทำบ้านให้สะอาดนะคะ งานบ้านแม่ก็ยังเยอะอยู่ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปอิตาลีเดี๋ยวก็ไปฝรั่งเศสเดี๋ยวก็ไปบ้านคุณย่าติดต่อกันแบบบ่อยมาก เงี้ยว เงี้ยว อุ้ยแมวน่ารักจังเลย <laughs> จอย Comment il s'appelle là?
C'est Gris-Gris, c'est le chat au voisin.
Oh, il est trop mignon. อุ้ย <laughs> โอ้โห ตุ้ยนุ้ยเลย แมวเพื่อนบ้านของพี่นะคะ ตัวแบบตัวเหมือนหมูเลยเนี่ย น้องไม่ให้อุ้มค่ะทุกคน น้องไม่ให้อุ้มนะคะ น้องให้ลูบแต่น้องไม่ให้อุ้ม มานี่มานี่มานี่เรานั่งด้วยกันตรงนี้มา คลิกกี้เนี่ย มานี่แล้วลูก ดู Petit cochon ฟาด ไปอีกแล้วอ่ะ
Boy.
เดี๋ยว เดี๋ยว ดูสิ ดูสิ
Oh.
จะเล่น จะเล่น ตลกมากเลย หงายท้องแล้วกลับมาคืนไม่ได้แล้วนั่นน่ะ กลับมาคืนลูก
T'es coincé?
อยู่ดู ดู อาเลต ต้องการความช่วยเหลือไหมลูก <laughs> ดูตัวยังก็หมูเลยอ่ะลูก ยัน5แถวพอมาก โอ้โห <laughs> โอ้โห เชอรี่สุกแล้วอะแม่เพิ่งเห็นนะคะ คือมันเริ่มแดงอะเริ่มทยอยสุกอะค่ะ ดูสิ นี่ ต้องรอให้มันดำนะคะ ถ้าสีแดงอย่างนี้จะไม่ค่อยหวาน ถ้าดำเมื่อไหร่นั่นแหละ เดินตามมา อยากเล่นด้วยเหรอ อยากเล่นด้วยแต่ว่าเธอทำฉันเจ็บ <laughs> เธอข่วนฉัน เธอลงเล็บ เธอลงยัน5แถวให้ฉัน อย่าสิ อย่าลงยันสิเนี่ยนะดูมือเปิดเล็บรอแล้วน่ะ เริ่มมีความแดงแล้ว นี่ดู ยังไม่ค่อยฉ่ำ แต่เริ่มหวานแล้ว เชอรี่ค่ะ พี่บอกว่ามันโดนความเย็นนะคะ คืออากาศไม่คงที่เย็นร้อนหนาวร้อนหนาว พอหนาวมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้บางลูกเนี่ยร่วง มันก็เลยจะไม่ดกเท่าปีที่แล้วอะค่ะ ล้มค่ะ ล้ม วันนี้ยังไม่ได้หอมกันเลยอะ
Ça va, Nada?
วันนี้ยังไม่ได้หอมกัน
Oui,
เลย
mais c'est juste que je me suis emmêlée dans les lacets des anneaux.
อัญญาดาดูแมวแมวเขาทำอย่างเงี้ยมา
เพราะว่าแมว
เขา แมวอ้วนตัวนั้นน่ะแมวอ้วนน่ะ อัญญาเห็นแมวอ้วนไหม
ใช่หนูคิดว่าแมวไม่อยากแล้ว
น้องแมวเขาอยากเล่นกับมาม่าเขาก็เลยทำ อย่างเงี้ยมาม่าเอาหญ้าใส่เอาหญ้าให้เขาเล่นมาม่าทำจิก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 แล้วเขาจักจี้เขาก็เลยทำ อย่างนี้เลย
หนูเข้าไปเล่นได้ไหม
ไปเล่นได้ไหมหรอเรายังไม่ได้หอมกันเลยนะ กลับมาจากโรงเรียนก็มานี่เลยค่ะ ยังไม่ได้แบบว่า <laughs> เล่นกันเลย ยังไม่ได้ฟัดกันเลยอัญญาดา <laughs> ไปแล้ว สีแดงข้างบนนี่ค่ะ ลูกต้นฝั่งนู้นก็แดงอัญญาไปดูลูกฝั่งนู้นแล้ว Elven attention parce qu'il m'a attaqué avant.
Il t'a attaqué, il.
Ouais. <laughs> ลูกแพรก็ติดเยอะมากดูค่ะ นี่คือลูกแพร ลูกแพรผลดิบอ่ะ เขาจะคล้ายๆฝรั่งแม่ชอบเอาไปจิ้มพริกเกลือนะคะ แอปเปิลลูกดิบเนี่ยก็จิ้มพริกเกลืออร่อยเหมือนกัน ลูกพีชปีนี้ติดน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลูกพีชจะคล้ายๆกับมะกอกน้ำ ถ้าเทียบกันนะคะ ตอนลูกเขาดิบอ่ะ อุ้ย อัญญาดาดูลูกนี้ อัญญาดา
Ah, il y a quelqu'un là-bas. Ah non, c'est Emma.
อันนะคะ เล่นวิ่งไล่จับกันค่ะ วิ่งไล่จับกัน ไปแล้วค่ะเด็กๆ สองคนนี้เป็นค่ะเนี่ย ถ้ากับพี่มาเป็น
Oh, il y a un papillon. Non, mais il y avait un papillon, je l'ai touché.
พี่บอกว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าอากาศดีก็อาจจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำในเมืองกันนะคะ ก็ถ้าฝนก็ไม่ได้ไป แต่ถ้าอากาศดีก็น่าจะไปกัน
Oh, c'est trop bien.
Tu fais quoi ça? Fais gaffe.
Quoi?
Fais attention. Ortie là, ortie.
Oui, je sais, j'ai vu. C'est qui qui a marché là-dedans?
Personne, c'est la pluie. ไปไหนคะ ใครเป็นคะลูก
หนูอยากไปอ่ะ
ไปไหน
ไปเอาเชือก
ไปเก็บเชอรี่ ต้นทางนู้นหวานกว่าหนู ต้นใหญ่หวานกว่า อันนี้ไม่ค่อยหวาน หวานต้นใหญ่หวาน เอากระโดด บุ้ม เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม เก็บได้ไหมคะ หนูเก็บ
อันนี้มันมีเยอะมาก
เก็บ
ไม่เป็นไรถ้ามามาไป
เก็บได้เยอะๆเลยค่ะ ข้างบนด้วยนู่นข้างบน
หนูเอาไปตรงไหน
เอาวางข้างล่างก็ได้แล้วหนูค่อยเก็บ เอาลูกแดงๆสิลูก เอาลูกแดงๆไม่เอาลูกเล็ก เอาลูกใหญ่ๆ
Attendez, faut ramasser les rouges comme ça,
อุ้ย
les comme ça.
อุ้ย
Ah bah j'en ai ramassé une sans exprès. Enlève. Maman!
Il veut partir maintenant. Il veut partir maintenant.
Mathieu, il t'attend.
On a mangé.
Il veut partir maintenant.
Partir, ouais.
อ่ะ พี่บอกว่าอีเขามารอแม่
Crachez pas n'importe où, vous crachez dans les herbes. C'est trop bon.
อัญญาดา จ้ะ
Sont bonnes, ouais, mais il faut
แต่มาม่าเอาได้
หนูไม่เอาเหรอคะ
ไม่หนูเอาอันนี้ให้มาม่า
โอเคหอมก่อน
Pourquoi t'as un caméra?
Parce que le caméra.
Ah, mais tu fais des shorts.
Ouais.
Des vidéos.
อือฮึ
Des vidéos YouTube.
มาจุ๊บๆกันก่อนมาม่าจะกลับบ้านแล้วนะ
Je viens au fils.
มาจุ๊บกันก่อนมาม่าจะกลับบ้านแล้ว
Parce que moi, j'aimerais faire le mois avant que les gamins ils soient en congé. Quand ils sont en congé,
ไม่อยากมาม่ากลับบ้าน
ลูกไปกับมาม่าไปล่ะ ลูกกลับบ้านกับมาม่าไหมล่ะ
มันมีอยู่ข้างนี้พรุ่งนี้ ไป
พรุ่งนี้มาม่ามารับ ไม่รู้ตาตายังไม่ได้ อันนี้เลยตาตาให้เอาชุดว่ายน้ำมาเผื่อไว้เผื่อจะไปหรือไม่ไป หยุดก่อนหอมก่อน
โอเค
สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะ พี่เอมม่าอยู่ไหน เอมม่าคะ มาหามาม่าก่อน
Oui, mais c'est
บ๊ายบายพี่ๆก่อนแล้ว
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
On a trop fait le week-end. J'étais à Evian,
อัญญาดาจุ๊บแล้ว
Sola, et puis après.
ตัดภาพมาที่บ้านนะคะ ตอนนี้แม่อยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการขนหญ้าที่ถางไว้ค่ะ เอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยตัดหญ้า เพราะตอนนี้มันทุ่มกว่าละ เดี๋ยวจะรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ ก็เอาไว้ตัดพรุ่งนี้ดีกว่า นี่ อันนี้เป็นกะเพราอะค่ะ ต้นกะเพรา ทั้งหมด ตู้นี้ก็เป็นแมงลัก
Ça va ou pas? Pouah. Ça pue. Ouais.
เดี๋ยวเราไปขนหญ้าข้างหลังกันค่ะ ด้านหลังเนี่ยแม่ใช้เสียมถางแล้วก็กองไว้ อุ๊ย สวนเท่านี้สำหรับแม่คือพอดีเลยนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยงานเยอะมาก อย่างบ้านพี่วิเวียนมีทั้งผลไม้มีทั้งสวนผักคือบริเวณกว้างมากทุก2อาทิตย์เนี่ยต้องจัดการตัดหญ้า2อาทิตย์ตัดหญ้าแล้วบางทีเราตัดไม่ทันนี่โอ้โหหญ้าท่วมเลยนะคะก็จะตัดยากอีกอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ในพวกนี้จะเป็นพวกขวดแล้วก็กระดาษ พวกอลูมิเนียมเงี้ยค่ะ ก็จะเอาไปทิ้งด้วยนะคะ มันที่เดียวกัน แม่เริ่มลงผักทั้งหมดแล้วนะคะ3แปลงนี้ เนี่ยเป็นสลัดค่ะ แล้วก็ กวางตุ้งเริ่มงอกมาแล้วนะคะ กวางตุ้ง นี่ก็กวางตุ้งนะคะ เป็นหย่อมๆนี่คือกวางตุ้งค่ะ สลัดทั้งแปลง ฝั่งนู้นก็เป็นโหระพา2ต้น อันนี้เป็นบาซิลิกุมนะคะ บาซิลิกที่ ทำกับข้าวแล้วก็เลยเอามาเสียบๆดูค่ะ เขาก็แตกยอดเนี่ยเริ่มแตกยอดขึ้นมาละ2ต้นฝั่งนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศแล้วก็จะเป็นสลัด มีมะระอยู่ประมาณ3ต้นนะคะ แตงกวาก็ลงแล้ว ถั่วก็ลงแล้วนะคะ ผักชีจะอยู่โซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยโดนฝนค่ะ แปลงฝั่งเนี้ยมันจะติดกับบ้านมันไม่ค่อยโดนฝน ผักชีจะไม่ชอบฝนเท่าไหร่แม่ก็เลยโรยมาฝั่งเนี้ยค่ะ รากเขาจะได้ใหญ่นะคะ ถ้าผักชีที่เนี่ยถ้าปลูกโดนฝนเนี่ยเขาจะต้นแบบต้นชะลูดต้นโตไวมากนั่นแหละค่ะ มีบางอย่างที่ร่วงโรยจากปีที่แล้วแล้วก็เกิดมาด้วยอย่างเช่นแตงกวา แล้วก็ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเนี่ย จะเกิดเยอะมากต้นเล็กๆอะค่ะ พวกนี้คือมะเขือเทศทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศ ตรงนี้ก็แตงกวา นี่คือแตงกวานะคะ ก็แม่ตักใส่กระถางไปบางส่วนละ แล้วจะเอาไปปลูกที่สวนคุณย่าค่ะด้านนอกโหมะเขือเทศต้นเล็กๆเยอะมาก แดดมาแล้วได้ปลูกผักคือ ดีใจมากเลย หลังจากที่รอคอยมาแบบ หลายเดือนมาก แม่เริ่มเพาะผักตั้งแต่มีนาค่ะ คือเพาะตายไปรอบนึงแล้วเพราะมันหนาว ช่วงมีนามันจะมีแบบอาทิตย์2อาทิตย์ที่ร้อนเลย แม่ก็คิดว่าเอาละเริ่มเพาะผักได้ละเงี้ย พอ จะสิ้นมีนาปุ๊บ ปลายมีนาถึงเมษาเนี่ยหนาวกลับมาอีกรอบค่ะ ผักแม่แบบเละหมดเลย ก็เลยต้องเพาะใหม่อีกรอบนึง หวังว่าจะทันปลูกค่ะ เดี๋ยวคุณย่า ก็จะไถสวนละ ถ้าเกิดว่าต้นกล้าเราไม่โตอะไรยังไง ก็เดี๋ยวคุณย่าไปซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ไปเดี๋ยวเราขนของไปทิ้งกันนะคะ ขน หญ้าแล้วก็เอาพวก ขยะแยกขยะ
On va déjà les cartons.
ดูวิวที่ทิ้งขยะสิคะทุกคน <laughs> สวยมากนะ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งพวกไอ้นี่ก่อนที่อยู่ในพ่วงก่อนนะคะ เราค่อยขนหญ้าในปิกอัพเอามาทิ้ง ถ้าเป็นบ้านเรานี่คงขายได้หลายตังค์ค่ะทุกคน พวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยอย่างเยอะอะ ถ้าเดือนไหนที่เราซื้อพวกตู้เตียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สั่งไปรษณีย์เยอะๆ กล่องกระดาษก็จะเยอะไปด้วยนะคะ หญ้าที่ตัดที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ใครมีสนามหญ้าเวลาตัดหญ้าเขาก็จะมาทิ้งตรงนี้กันนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นกิ่งไม้ค่ะนู่นใครมีต้นไม้ผลไม้จะตัดกิ่งเขาก็จะมาทิ้งโซนตรงนี้นะคะ นี่ แยกกันแบบคนละโซนเลยค่ะ จะได้จัดการง่ายอะค่ะ เวลาเขามาตักออกไปอย่างเงี้ย มันก็จะได้ง่ายนะคะ
Attention.
เปิดกระบะก่อน
Et puis il faut que j'aille là.
โอเคค่ะ กลับบ้านกันค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวแม่ขอตัวไปช่วยพ่อมัดขนของข้างล่างขึ้นปิกอัพนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเอาไปทิ้งที่โรงขยะฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นพวก ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ได้ใช้ค่ะ พวกหม้อกระทะเก่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องไปทิ้งอีกโซนฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ก็แดดเริ่มไม่มีแล้ว แสงเริ่มไม่มีแล้ว ยังไงแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หอบนิดนึง เพราะว่า ขนของเมื่อกี้หนักมาก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ